คุณเจอปัญหานี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการขายที่ดิน แล้วบังเอิญที่ดินแห่งนั้นเนี่ยเป็นแปลงใหญ่ แต่ดันโดนตัดถนนโดยภาครัฐนะคะ คุณจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างมาฟังทางนี้เลยค่ะ นะคะ ผลกระทบจากการถูกตัดถนนนะคะ ก็คือขนาดแล้วก็รูปร่างที่ดินคุณก็จะเปลี่ยนไปค่ะนะคะ เมื่อมีถนนตัดผ่านเนี่ยรูปร่างที่ดินก็อาจจะถูกแบ่งออก อาจจะเป็นสองส่วนสามส่วนก็ได้นะคะ อันนี้ในเรื่องของการใช้ประโยชน์หรือการพัฒนาเนี่ยอาจจะทำได้โดยยากขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ ในเรื่องของผลกระทบนะคะ ก็คือการประเมินมูลค่าเนี่ยอาจจะลดลงนะคะ เนื่องจากที่ดินอันนั้นนะคะ อาจจะไม่เหมาะสมกับการก่อสร้างบ้านหรือการทำโครงการในเชิงพาณิชย์นะคะ ทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลดลงลงไปนะคะ หรือผลกระทบข้อที่สามค่ะ การเข้าไม่ถึงที่ดินที่ไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ซึ่งบางที่เนี่ยอาจจะมีการตัดออกไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของประโยชน์ในบางจุดในการใช้งานเนี่ยอาจจะลดลงไปไม่สะดวกต่อการใช้งานก็เป็นไปได้นะคะ ในกรณีที่มันไม่ได้ตัดโดยตรงๆอ่ะมันอาจจะตัดเฉียงๆเอียงๆอะไรแบบนี้นะคะ และผลกระทบข้อสุดท้ายนะก็คือปัญหาในเรื่องของการครอบครองและการชดเชยค่ะนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้รับเงินชดเชยจากภาครัฐนะคะ อาจจะทำให้ในเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยล่าช้าออกไปค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะในเรื่องของแนวทางการจัดการในกรณีที่คุณมีที่ดินแปลงใหญ่แล้วโดนตัดถนนจากภาครัฐค่ะ